รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำดื่ม พีเทค กรองด้วยกรรมวิธี Reverse Osmosis โทร 02 426 4665-8
AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Happy Society และออนทุกวันพุธ 4 โมงเย็นเช่นเคยนะคะ วันนี้รายการเรามีเรื่องราวแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจให้ติดตามตลอดทั้งรายการค่ะ ไม่ควรพลาดนะคะ แต่ว่าช่วงแรกนั้นไปชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในร่มเกล้าชาวประชาค่ะ
หน่วยเคลื่อนที่ในโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน ให้บริการตรวจรักษาพยาบาลสัตว์เลี้ยงของเกษตรกร ถ่ายทอดความรู้ในด้านสุขภาพสัตว์ให้แก่ประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นการป้องกันโรคระบาดในสัตว์ รวมทั้งโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคน ติดตามสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรที่ได้รับบริการเป็นระยะระยะ และถวายผลการปฏิบัติงานเพื่อทรงทราบต่อไป
ช่วง Happy Trip สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ พบกับผมวิษณุคงสำรวยกันในช่วง Happy Trip ครับ คุณผู้ชมครับ หากเอ่ยถึงสถานที่ยามค่ำคืนที่เหล่าบรรดาวัยรุ่นต่างนิยมแวะเวียนกันมาเดินเล่นนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นสะพานพุทธใช่ไหมครับ เพราะว่าที่นี่นะครับเป็นแหล่งที่รวบรวมสินค้านานาชนิดจากทุกมุมเมืองนะครับ โดยเฉพาะเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย และของกินอร่อยๆครับ วันนี้ในช่วง Happy Trip ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเดินเล่นกันที่ตลาดนัดสะพานพุทธครับ มาดูกันนะครับว่าที่นี่มีเสน่ห์ดึงดูดใจอะไรที่ทำให้บรรดาเหล่าขาช็อปทั้งหลายต่างนิยมพากันแวะเวียนมาที่นี่อยู่เสมอครับ
ตลาดนัดสะพานพุทธนับเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากหมู่นักช็อปของถูก เพราะที่นี่เปรียบเสมือนศูนย์รวมสินค้านานาชนิดตั้งแต่หัวจรดเท้า ทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า เครื่องประดับ ซีดีเพลงหรือเครื่องดนตรี ทั้งของใหม่ของเก่าหรือของมือสอง โดยเฉพาะที่ถูกใจบรรดาวัยรุ่นก็ต้องเป็นสินค้ามือสองจำพวกกางเกงยีนเสื้อยืดรองเท้ายี่ห้อดัง ที่หลายๆ คนมักจะมาเสาะแสวงหาให้ได้ของสภาพดีในราคาถูก สนนราคาก็จัดอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตลาดนัดทั่วไป เริ่มกันตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยครับ นอกจากสินค้าข้าวของที่ล่อตาล่อใจแล้วนะครับ เรื่องของอาหารการกินที่นี่ก็มีให้เลือกไม่น้อยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวาน โดยเฉพาะไข่ปลาหมึกที่นี่เขาขึ้นชื่อจริงๆครับ หากเดินช้อปปิ้งกันจนเมื่อยแล้วนะครับ ลองเดินขึ้นไปบนสะพานพระพุทธยอดฟ้า ซึ่งตลอดทั้งสองฝั่งของสะพานที่ใช้เป็นทางสัญจรข้ามไปมาระหว่างฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา จะมีทางเดินกว้างประมาณ 1 เมตร ซึ่งหลายๆคนมักจะมาเดินเล่นบ้าง ถ่ายรูปบ้าง หรือมานั่งพักรับลมชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยากันให้เพลินๆครับ พอหายเหนื่อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมอีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตของสะพานพุทธนั่นก็คือการไปนั่งเป็นนางแบบนายแบบ ให้น้องๆพี่ๆศิลปินวาดภาพเหมือน หรือภาพล้อเลียนสนุกๆครับ จะเก็บไว้เป็นของที่ระลึก หรือจะเลือกให้เป็นของขวัญของฝากก็ได้เช่นกันครับ
L is for the way you look at me. O is for the only
และอีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากตลาดนัดสะพานพุทธนั่นก็คือปากคลองตลาด
one I see.
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนจักรเพชร ยาวไปจนถึงถนนมหาราช ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตลาดจำหน่ายดอกไม้สดแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศ จำหน่ายดอกไม้สดทุกชนิดในราคาย่อมเยา มีทั้งดอกไม้ที่ปลูกในประเทศและดอกไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศครับ
I can give to you. Love is more than just a game for two. Two.
ถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศของตลาดนัดสะพานพุทธและก็ปากคลองตลาดนะครับก็สามารถมากันได้นะครับตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปจนถึงดึกเลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเสน่ห์ที่ดึงดูดใจที่นำพาให้เหล่าขาช็อปทั้งหลายแทบทุกเพศทุกวัยนะครับต่างพากันมาที่นี่ครับตลาดนัดสะพานพุทธและปากคลองตลาดครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเช่นเคยครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญผู้ที่สนใจร่วมงาน ประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระหว่างวันที่ 7 และวันที่ 8 กันยายน 2556 บริเวณลำน้ำน่านหน้าวัดท่าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร โดยภายในงานคุณผู้ชมจะได้ชมการแข่งขันเรือยาวประเภทต่างๆ โดยผู้ที่สนใจสามารถโทรศัพท์เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพิษณุโลก เบอร์โทรศัพท์ 055-252-742 หรือโทร 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของช่วง Happy Trip แล้วครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
วันที่ 10 สิงหาคม 2556 การไฟฟ้านครหลวง นำทัพศิลปินดารา ร่วมกิจกรรมรถยนต์ไฟฟ้าพาปลูกป่ารักษาพลังงานโลก สำหรับการเดินทางโดยคาราวานรถยนต์ไฟฟ้าจากการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่เพลินจิต มุ่งหน้าสู่สถานตากอากาศบางปู จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อร่วมกันทำกิจกรรมปลูกป่าชายเลน การทำกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์คือ เพื่อให้ทุกภาคส่วนเล็งเห็นถึงความสำคัญของการใช้พลังงาน และช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเป็นการลดการนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิง และหันมาใช้พลังงานไฟฟ้าทดแทน
ช่วง สาระดี 5 นาทีกับปตท.
ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีจัดกิจกรรม ภูมิใจพักรักปากน้ำปราณถวายแม่ของแผ่นดิน โดยมีหน่วยงานต่างๆ สถาบันการศึกษา โรงแรมและชุมชนในพื้นที่เข้าร่วมงานกว่า 400 คน โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วยการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำได้แก่ ปลาเก๋า ปลากระพง กุ้งแชบ๊วยจำนวน 1 ล้านตัว ปูทะเลจำนวน 82 ตัว และการล่องเรือเก็บขยะในแม่น้ำปราณบุรี และป่าโกงกาง 100 ปี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2556 ที่ผ่านมา ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าชายเลนของชุมชนปากน้ำปราณ และเพื่อให้เกิดจิตสำนึกหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะคะ ก็คือเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ ก็คือในเนื่องในวาระวันแม่แห่งชาติด้วย แล้วก็เป็นการปล่อยปลาแล้วก็ทำเพื่อเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ ก็มีปล่อยปลาเก็บขยะ แล้วก็ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำให้แก่ชุมชนคนปากน้ำปราณได้กินได้ใช้กันค่ะ หน่วยงานต่างๆ ภายในพื้นที่อะค่ะ ก็จะได้มาทำกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติร่วมกัน แล้วก็ได้มีความสัมพันธ์อันดีระหว่างศูนย์สิรินาถกับคนในชุมชนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ จากที่ได้ก่อตั้งศูนย์สิรินาถที่ได้รับพระราชทานนามมาตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2547อะค่ะ ก็คือมีการพัฒนามาเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลน แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับ เยาวชน โรงเรียน แล้วก็ผู้คนที่สนใจมากมาย ก็มีโครงการยุวมัคคุเทศก์มีโครงการคณะกรรมการต่างๆ ที่เข้ามาทำโครงการ แล้วก็มีนักวิจัยต่างๆ มาศึกษาค้นคว้าความรู้ในศูนย์ศึกษาเรียนรู้แห่งนี้ จนบัดนี้ก็ถึง 9 ปีแล้วอะค่ะ ก็มีองค์ความรู้ได้ให้ประโยชน์ต่างๆ กับชุมชนมากมายค่ะ ก็ปีหน้าก็จะครบ 1 ทศวรรษแล้วอะค่ะ ก็จะมีงานใหญ่ขึ้นก็คือจะเป็น 1 ทศวรรษศูนย์สิรินาถนะคะ ก็ขอเรียนเชิญด้วยนะคะ
นอกจากนี้ทางศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี ยังจัดกิจกรรม Walk Rally เรียนรู้วิถีชายเลน เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และเพื่อกระตุ้นเตือนและสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดกระแสการอนุรักษ์ป่าชายเลนอย่างยั่งยืนในอนาคต ทั้งนี้ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี เป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องการพลิกฟื้นพื้นที่ป่าชายเลน ตามโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้มีการพัฒนาจากแปลงปลูกป่าเป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ปัจจุบันป่าชายเลนผืนนี้มีสัตว์นานาชนิดทั้งสัตว์น้ำและสัตว์บกเข้ามาอาศัยเป็นจำนวนมาก เอื้อประโยชน์มหาศาลแก่ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี ได้เปิดพื้นที่บางส่วนให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามาจับสัตว์น้ำในพื้นที่ได้ ซึ่งทั้งนี้ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี ยังต้องทำการฟื้นฟูโดยการขยายพันธุ์สัตว์น้ำและเพิ่มปริมาณต้นไม้ในพื้นที่เพื่อความยั่งยืนต่อไปในอนาคต
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่วงเหลียวหน้าแลหลังในวันนี้มาพบกับผมครับเทนจตุรวิทย์คชน่วมอีกเช่นเคย ที่จะนำสาระความรู้คู่ความเป็นไทยมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันครับ ทุกชุมชนย่อมที่จะมีประวัติความเป็นมา มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ถักทอก่อให้เกิดเป็นชุมชนที่เราเห็นและเป็นอยู่ในปัจจุบัน ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ก็เช่นเดียวกันครับ จะมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ไปเหลียวหน้าแลหลังกันครับ เมื่อกว่า 1,000 ปีมาแล้วครับ เมืองจันทบูรณ์โบราณ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกกันว่าเมืองพเนียด หรือเมืองกาไวครั้งหนึ่งเคยอยู่ในการปกครองของขอมมาก่อน ชุมชนจันทบูรณ์มีบทบาทสำคัญคือ เป็นสถานที่ระดมกอบกู้เอกราชของสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วิถีชีวิตของชุมชน ได้ดำเนินไปตามเหตุการณ์บ้านเมือง ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ถือเป็นส่วนหนึ่งของเมืองจันทร์ที่บ้านลุ่ม โดยนับพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำจันทบุรี ได้จัดตั้งเมืองจันทบูรณ์เป็นมณฑลจันทบูรณ์ชุมชนริมน้ำที่คึกคักและคาข้างไปด้วยการสัญจรการคมนาคมขนส่งทางน้ำและการค้าขายทางบก ได้เข้าสู่ความถดถอยค่อยๆลดบทบาทความเป็นย่านการค้าลงในช่วงประมาณ 30 ปีที่ผ่านมาจากเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดสุขาภิบาลครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช 2533 ครับ ปัจจุบันจึงเหลือไว้ซึ่งกลิ่นอายทางวัฒนธรรมชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ประกอบด้วย ชาวไทยพื้นเมือง ชาวจีนและชาวยวน ที่อพยพมาทำการค้าขายและตั้งถิ่นฐานที่เมืองจันทบุรีครับ กลิ่นไอของอดีตที่งดงามด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และสถาปัตยกรรมที่บ่งบอกถึงความเป็นมาของดินแดนทางวัฒนธรรม ที่เราชนรุ่นหลังจะต้องอนุรักษ์และสืบทอดต่อกันไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ย เข้ามาทำไมเนี่ยคนเขาทำธุระส่วนตัวอยู่
ก็ธุระส่วนตัวของเธอกำลังทำลายส่วนรวมนะสิ
แค่คนแปรงฟันเนี่ยนะ ไปเลยตัวยุ่งออกไป ไปออกไปออกไป
ไม่ไปพี่ไม่ได้กินช่วยด้วยไม่
ไปออกไป
มาแล้ว สวัสดีครับหนูๆนี่น้องปาร์ครู้ไหมครับว่าการเปิดก๊อกน้ำให้น้ำไหลทิ้งแบบนี้มันเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรน้ำแถมยังเปลืองค่าไฟฟ้าอีกด้วยนะครับถ้าอยากจะเป็นฮีโร่ประหยัดน้ำแล้วก็จะต้องใช้แก้วในการแปรงฟันนะครับอ่ะเอาไป
แต่ ผมเปิดน้ำแค่แป๊บเดียวเองคงไม่สิ้นเปลืองขนาดนั้นหรอกมั้งครับ
งั้นไปดูของจริงกันเลย
จะไปไหนไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวไปโรงเรียนสายไม่เอา เฮ้ยอะไรเนี่ย
ถึงแล้ว
นี่เห็นไหมล่ะครับว่าน้ำสะอาดที่น้องๆปล่อยทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์เนี่ยจากการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันล้างจานหรือว่ากิจวัตรอื่นๆประจำวันมันก็จะไหลมารวมตัวกันในแม่น้ำลำคลองเหล่านี้แทนที่เราจะประหยัดน้ำสะอาดเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น
แต่น้ำพวกนี้ครับก็ใช้อย่างอื่นได้นี่ครับ
แต่ว่าน้ำเนี่ยที่น้องปาร์คปล่อยทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ตอนที่น้องปาร์คแปรงฟันเนี่ยนะจะเป็นการสูญเสียน้ำสะอาดไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับประมาณ30 ลิตรต่อครั้งและถ้าเกิดนำน้ำเหล่านั้นเนี่ยมาบรรจุในแก้วแก้วละ250 ซีซีจะได้ถึง120 แก้วซึ่งในการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยจะต้องดื่มน้ำสะอาดโดยปริมาณ 8-10 แก้วต่อวันซึ่งน้ำที่ปล่อยทิ้งนั้นเราสามารถใช้ดำรงชีวิตได้ถึง12 วันเลยนะครับและถ้าหากเราใช้แก้วน้ำรองน้ำในการแปรงฟันเราจะใช้น้ำเพียง 0.51 ลิตรต่อครั้งเท่านั้นเองครับ
ก็เหมือนกับเช่นน้องๆอนุบาลจากโรงเรียนยิ่งยศอนุสรณ์ที่ทุกกลางวันคุณครูจะพาน้องๆแปรงฟันโดยใช้แก้วรองน้ำเพื่อใช้สำหรับบ้วนปากแทนการแปรงฟันที่เปิดน้ำจากก๊อกน้ำโดยตรงเป็นการปลูกฝังให้น้องๆมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์น้ำและเกิดการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าจนเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้น้ำอย่างถูกวิธีครับ
ผมเข้าใจแล้วครับ ทีหลังนะครับ ผมจะใช้แก้วน้ำแปรงฟันทุกครั้งเวลาแปรงฟันเลยครับ
เยี่ยมเลย
ต้องอย่างนี้สิฮีโร่ประหยัดน้ำฮ่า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 
ขอเชิญคุณผู้ชมทางบ้านร่วมสนุกกับ Eco Kid แก๊งกวนชวนคิดโดยร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์และลุ้นรับรางวัลเสื้อ Eco Kid สัปดาห์ละ 5 รางวัลส่งคำตอบและติดตามรายชื่อผู้โชคดีและการรับรางวัลได้ทาง www.facebook.com/ecokidgang
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่วงรู้รอบด้าน วันนี้ฟูจิก็จะพาคุณผู้ชมมาพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง วันนี้ท่านจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับท่านกันเลยดีกว่าครับ
กับผมว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศผู้ว่าราชการจังหวัดระนองครับ จังหวัดระนองของเราเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์มั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ การเดินทางเนี่ยสะดวกมีสายการบินระหว่างกรุงเทพมหานครกับจังหวัดระนองเนี่ยสองสายการบินด้วยกัน จากการที่เดินทางสะดวกขึ้นต่างๆทำให้จังหวัดระนองในขณะนี้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานะทางด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจต่างๆเป็นอย่างมาก เพราะนั้นจังหวัดระนองจึงให้ความสำคัญใน3เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติ แล้วก็เชิงสุขภาพ มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย ที่สำคัญที่สุดก็คือแหล่งน้ำแร่ร้อน ซึ่งเรามีอยู่ทั้งหมดถึง7แห่งด้วยกัน เป็นน้ำแร่ร้อนที่มีคุณภาพลำดับต้นๆของโลก เรามีทรัพยากรทางทะเลเกาะแก่งต่างๆอาทิเช่นเกาะพะยามที่เรียกกันว่ามันดีฟเมืองไทย ซึ่งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยเนี่ยนิยมไปท่องเที่ยวแล้วก็ดำน้ำชมปะการัง ในส่วนที่2ก็คือเรื่องของการค้าผ่านแดน เรามีศักยภาพในเรื่องของการขนส่งทางน้ำเรามีท่าเรือทั้งสิ้นเนี่ย100 กว่าท่าด้วยกัน ที่สำคัญก็คือเรามีท่าเรือของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นท่าเรือน้ำลึก สามารถที่จะรองรับเรือบรรทุกสินค้าได้เท่ากับท่าเรือคลองเตยที่กรุงเทพมหานคร ประการที่3ความร่วมไม้ร่วมมือในเรื่องของ การเข้าสู่ AEC ขณะนี้เนี่ยได้มีการเจรจาหารือกันในเรื่องของความร่วมมือทางการค้าการท่องเที่ยว เราได้มีการพูดคุยหารือกัน แล้วก็จะร่วมมือกันในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างๆ จังหวัดระนองของเรายังมีเรื่องของอาหารการกินต่างๆ ลิ้มรสอาหารทะเลสดๆ ผลไม้คุณภาพ ในขณะนี้เนี่ยนะครับที่อำเภอละอุ่นเนี่ยกำลังจัดเทศกาลผลไม้ประจำปีอยู่ใครขอถือโอกาสนี้ที่จะได้เรียนเชิญผู้ที่สนใจแล้วก็นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาสัมผัสจังหวัดระนองของเราสักครั้งหนึ่งดังไอ้คำกล่าวที่ว่าระนองลองตั้งใจมาสักครั้งหนึ่งแล้วท่านจะประทับใจครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดระนอง ส่วนในสัปดาห์หน้านั้นฟูจิจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาของออนรายการ Happy Society แล้วแหละค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นความสุขในรูปแบบไหนติดตามชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ